สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสแกนนิ้วตัว Redmi Note 11 นะครับมือถือ ตัวนี้ต้องบอกว่าตัวสแกนนิ้วอยู่ด้านข้างนะตรงปุ่ม power นะครับ รูปร่างก็จะเป็นเหมือนปุ่ม power ธรรมดาแต่เรียบๆนะครับ แล้วกดเปิดปิดได้แล้วก็สแกนนิ้วได้ คือมือถือหลายเครื่องเนี่ยรุ่นเมื่อก่อนก็จะชอบจะอยู่ด้านหลังนะครับ หลังๆก็มีบางอันก็ทำด้านข้าง แต่รุ่นแพงๆเราก็จะทำอยู่ด้านหน้า นะครับ ไม่อยู่ด้านข้างนะบอกไว้ก่อนเพราะผมเคยเหมือนกันนะสมัยตั้งปีที่แล้วเนี่ยมีคนเอามาผมก็ทำไม่ถูกเหมือนกันนะครับ มันหาไม่เจอตอนนี้เป็นแล้วก็มาดูกัน วิธีการนะครับก็ไปที่ รหัสผ่านและความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มาที่ปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือนะครับปั๊บ อันนี้ต้องใส่รหัสนะครับ หลังจากใส่รหัสเสร็จแล้วเราก็กดถัดไป ครับอันนี้ผมมีอยู่แล้ว อันนี้เพิ่มก็เพิ่มลายนิ้วมือเข้าไป อันนี้แล้วแต่เรานะครับ เราก็ต้องกดรหัสอีกทีนึง ไม่รู้จะทำให้กดหลาย ๆ รอบนะครับปั๊บเราก็กดถัดไปต่อ แล้วก็เอามือมาแตะนะครับมือโป่งแกะล่างของที่ผมจะเปลี่ยน เป็นนิ้วชี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าข้อเสียของด้านริมอย่างนี้ก็คือ มันเราต้องเลือกนิ้วที่มันจับถนัดจริงๆนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยคนจับมือเนี่ยคนมือซ้ายมีปัญหานะครับ เพราะว่าเขาจะต้องใช้นิ้วชี้สแกนถึงจะเหมาะกว่า แต่คนจับมือขวาเนี่ยใช้นิ้วโป้งดีกว่านะครับผมก็จะใช้นิ้วชี้นะก็แตะไปอาจจะไม่เหมือนในรูปนะครับ เพราะว่านิ้วโป้งผมสแกนไปแล้ว ก็แตะเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็แตะปล่อย นี่นะครับแตะปล่อย แตะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นมา แล้วก็แตะปล่อยไปอย่างนี้นะครับ แตะไป แตะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันบอกเขาบอกให้ขยับขอบเราก็ขยับไปนะครับ ขยับนิ้วของคุณเล็กน้อย ขยับนิ้วของคุณเล็กน้อยนะครับ แตะไปเรื่อยนะครับ ต่อตามนี้ครับถ้ามันก็พอมันเราแตะเนี่ยเราจะรู้สึกสั่น นะครับ เหมือนกันแล้วก็ขยับแล้วก็ค่อยๆแตะไป มันก็จะแตะหลายทีนะครับ จนกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเต็มขึ้นมาพอเรียบร้อยแล้วก็แค่นี้ครับเราก็กดเสร็จสิ้น จบแล้วนะครับ เราก็ได้ลายนิ้วมือ ของเรามานะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะลบก็กดไปได้นะครับ เลือกลบลายนิ้วมือตรงนี้ออกแค่นั้นนะครับ แต่ผมแนะนำเนื่องจากรุ่นนี้ที่บอกมัน ก็แนะนำสำหรับคนที่ถนัดซ้ายก็แนะนำให้สแกนด้วยนิ้วชี้นะครับอาจจะเพิ่มเป็นนิ้วกลาง นิ้วนางอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่คนที่ถนัดขวาก็สแกนด้วยนิ้วโป้ง แต่ผมก็ทั้งสองมือนะเพราะบางทีเราหยิบเอามือซ้ายหยิบเข้ามาผมก็จะเอาตรงนี้นะครับลองปิดดูนะครับ เรียบร้อยแล้วแต่จอติดแล้วปิดดูนะครับเอานิ้วโป๊ะนิ้วแตะ หน้าจอก็ติดมาครับแค่นี้นะครับง่ายๆก็ลองไปทำมาดูสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ